อืม
เดี๋ยวเราเช็ค
แบบนี้แหละพี่น้องที่ว่าพอบนทงบนชงมากอะโอเค งามบ่พี่น้องคือบ่ สำหรับน้องซาร่าก็จะได้อยู่พี่น้องเลยเนาะน้อยๆอ่าเวลามาบัดนี้ลุงพุ่งพัง
โอ้ยพอดีเลย
อีลุงพุ่งนั่งบัดนี้เนาะเอาลงมาไว้ก่อน อ่า อาคารจุด พักรถโดยสารพี่น้องเลยเนาะ เอาตอนนี้ทางบ่าวบุญสาละวันพี่น้องเนาะ มายืนอยู่จุด อ่าคิวรถเนาะ เซโนพี่น้องเลยเมื่อกี้ไปหาถามอยู่บอนนาตลาด รถเซโนสวรรค์เรียกว่าแมนเซโนเซโปนออกไปแล้วพี่น้องเลยเนาะมาบ่ทัน มีแต่รอบสวยบาทนี่พี่น้องรอบบ่ายว่าซั่นเนาะ อ่าประมาณสิบหรือสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ด สิบสองโมงว่าซั่นเนาะวุ้นก็สิ ได้เดินออกทางได้เดินทางว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะ มีแต่รอถ่าก่อนตอนนี้พี่น้องเลย อ่า เอาพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเอาจังได๋ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าบุญได้ลงคลิป ที่บ่ถูกต้องเนาะที่ว่าถามข่าวเอ่อ ถามเรื่อง อ่า พี่น้องเนาะทาง อาวพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าสนใจสาวแต๋วหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญก็กราบขอโทษขออภัย เนาะ FC บ่ทุกท่านเนาะที่ว่าทางบ่าวบุญ เฮ็ดลงไปเนาะแต่ว่าบ่ได้ตีความหมายว่าสิได้จับเนื้อคู่ให้น้องแต้วเพิ่นดอกพี่น้องสิพาเพิ่นไปหาน้องแต้วดอกเนาะบ่าวบุญก็เว้าไปซื่อๆหั่นแหละเนาะบ่แม่นสิตั้งใจพาไปอีหลีเนาะอ่าบุญบ่เฮ็ดแบบนั้นอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ว่าเพิ่นก็ อยาก ขอให้บุญเนาะอ่า ฝากถึงให้น้องแต้วนั่นแหละบุญก็จักสิฝากจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า อ่าโอ้ยก็เรียกว่าอัดคลิปก่อนพี่น้องเนาะทางอัดคลิปให้พี่น้องนะครับไปโชว์นำกันนี่แหละเนาะ อ่าก็คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่บุญบอกว่า พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้บ่อ่านสมควรเนาะบุญเด้อเฮ็ดแบบนั้นว่าซั่นเนาะก็ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องวัดสุขุสุคนเนาะขอบคุณกะบ่ได้ตีความหมายว่าสิให้เพิ่นไปหาฮักแพงกันแบบว่าจับเนื้อคู่เป็นผัวเมียดอกพี่น้องเนาะ อ่าเพียงแต่ว่าเพิ่นมาขอบ่บุญเนาะว่าให้บุญนี่ อ่าเพิ่นจมหาน้องแต้วเนาะอยากให้ขอให้บ่บุญนี่ อ่าถ่ายคลิปเนาะ ฝากถึงน้องแต้วเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะรอถ่ารถรางก่อนตอนนี้เนาะ อ่ารถราง ยังถ่าอยู่พี่น้องจะ มาไปจากโมงบัดพี่น้องน้องบุญกัน เราถ่าก่อนพี่น้องหาซื้อน้ำซื้อน้ำกินก่อนเริ่มปากคอแห้งแล้วบัดนี้เนาะไปพี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ ไปหารอเบิ่งรถให้น้องให้ล่อให้น้องซาร่าก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ สบายดีเนาะ หาเบิ่งล้อให้น้องซาร่าก่อนพี่น้องจังเพื่อ ปกเป็นการเสียเวลาเนาะรอถ่ารถ ระหว่างรอถ่าไปหารถ ให้น้องเพิ่นก่อนไปพี่น้อง โอ้ยคุณ เรือผาดปากซะเนาะ เสือผาดปากก็แล้วจ้ะ จะมีบ่เนาะล้อเนาะ เราต้องทำล้อแบบไร บ่แม่น
ก็เล็กน้อย แม่บอลมีเด็กน้อยแล้ว นี่แต่ว่า
ฮะ
มีเด็กน้อย
มันมีล้อใหญ่เนาะ อ๋อโอ้ยเพลงซ้ำเนาะ บ่มี มันอยู่แถวนอกเนาะรถเนาะ อันนี้มีเครื่องขาย
ได้ยัง
มีแต่รถถีบ ไม่มีแน่ๆเลย ข้างในบ่มีเนาะ ฮะ หนาวบ่ มีทางในพุ่นเนาะ จุดหนาวซื้อเชโปนก็ได้
มันไม่ถึงอยู่บอก
เกิบมีอยู่หากเราบ่ใส่บ่ค่อยถนัดปานใด เราย่างย่างมันล้มนะ มันแต่หารถรถไฟฟ้าบ่ได้ยินนี่เนาะ
ว่า
เรียนอยู่ มันยิ่งยกขึ้นมาพี่น้องเลย สิมีบ่มี มีรถถีบเนาะ มีแต่รถถีบ แต่เป็นล้ออยู่บ่มีบ่
มีอยู่อ่ะ เดี๋ยวน้องเอามาให้ถ่านก็เดี๋ยว
ล้ออยู่เด็กหน่อยนะ
รถเข็นนะ
แบบยู่อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเล็กน้อยสองปี ถามเบิ่งก่อน
เราถามมันก่อนเนาะ
ถามเบิ่งก่อน โดย
<laughs> เลย มาหาล่อซื้อรถเข็นให้น้องซาร่าก่อน
นั่นแหละแล้วจือก็ต้องสื่อนะ นั่นแหละไอ้เปล่ายังนั่นทาง นั่นเด็กบ่าวบุญ
<laughs>
นั่นเด็กฮู้จักคนน้องเคยบ่
เลย
เอฟซีจ้าแล้วจักเลยนะ
จันอีก
อ๋อ
จักเป็นไงคนนี้บ่
อ๋อ
ไอ้ขึ้นเบิ่ง
แบบตัวล้อใหญ่มีบ่ล้อ
แบบตีนใหญ่
ตีนใหญ่ไปเบิ่งดูให้หันน้อง
เพราะว่ามันบ้านเพิ่นน่ะมันเป็นลูกรัง
แต่ว่า
เป็นโอ้ไปเบิ่งดูตัวล่อใหญ่กว่า
หั่นนะ ล้อคน
ล่อมันสิตีนมันสิใหญ่กว่าเด้อเขามาให้เพิ่น
แป๊บเดียว
เลย
เบิ่งก่อน มันก็เป็นทางที่มั่งเนาะมันเป็นทางเลยเนาะ
แม่นแม่นเป็นแถวเขตนอกอะนะ เออ <laughs> ขายดีบ่แม่
เออพอได้ถ่าย
<laughs>
เนี่ยเอาเงิน
เนาะเลย
แม่น้องวินเนอร์วะ
เลย
สบายดี
เด็กจันก็สื่อลูกเราสื่อเราก็
<laughs> เอฟซีตัวยงพี่น้อง
ดี
ขายเครื่องไฟฟ้าตู้เย็น
เออ
ที่เดินทางขึ้นเซโปนมื้อนี้นะ
โดย
ทางลุง
เดี๋ยวช่วงนี้มีแต่ไปเฮ็ดสร้างบ้านเนี่ยอยู่ทางเซโปนเนาะ
แม่น <laughs> เพราะว่าทางหน้าคนทุกข์ยากหลาย <laughs> เฮ็ดให้เพิ่นก่อน
บ่ แถวนั้นคงมีแต่แม่ยิ่งเฮ็ดเวียกผู้ชายเราบ่ได้เฮ็ด
แม่น โดย <laughs>
เอาแถวนั้นหมู่ดีเด้เขา
โดย <laughs> ปิดก่อนก็ได้เพลง อ๋อ
เออนี่นี่คืออยู่แบบนี้เนาะ
อืม
บัดมื้อหน้าเลย
งานนี่แหละที่แม่มีว่าบอก
มื้อหน้าแล้วเฮาปลดตัวนี้แล้วเฮาถีบเองก็ได้
เดี๋ยวจะเซ็กให้อยู่
เพิ่นสมมุติว่าเพิ่นใหญ่หั้นเนาะ
เขาจะเซ็กให้
เลย เลยเลย
เซ็กให้ก่อนครับเดี๋ยว
คักอยู่ได้เนาะแบบนี้จ้ะ
เลย
แม่น
เซ็กให้ก่อน
แต่ว่าสำหรับ
<laughs>
แป๊บเดียว
เด็กใหญ่แล้ว
แม่นอันนี้
แต่ว่านี่
เออ
อันนี้อันนี้สำหรับเด็กน้อยแม่นแม่น
สำหรับ น้องน้อยโดย
แม่น
แม่น
พอเราประมาณเราย่างได้แหละนะย่างหันแล้ว
ปีแล้วเนาะ
แม่น
ปีปลายมั้ง
อืม
เดี๋ยวเขาเซ็กให้นะ
แบบนี้แหละพี่น้องที่ว่าพอบนทงบนชงมากอะ
โดย
ค่ายนี้
เฮ้ยเขาอยู่ข้างหลังเนาะ
เลยว่าคนนี้จะกินจำเลยนะ
อืม
ปั่นรถถีบก็ได้
ปั่นก็ได้บ่
มื้อหน้าเฮาเฮา
แบบตีนเพิ่นไว้ห่างก็ได้ให้
เอาออกอันนี้ได้เฮาก็ปั่นเองก็ได้
เออ เออ
สมมุติว่าอยากเอาออกมาอยากปั่นเองก็ได้
บ่ต้องให้แม่ยู่เอาออกก็ได้เนาะ
แม่นแม่นออกก็ปั่นได้แม่น
โดยโดย
ยังสิไปหล่ออีกบ่ ไปหล่อเชียยังอีกบ่
อ่า บ่มีแต่ชื่อรถแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ <laughs> อายุเช็ครถเนาะ
เออพอมาเสร็จแม่ขี้พุ่น
ฝุ่น
อืม
แม่ใส่ถุงยางนะก็ขี้พุ่นก็ยังเผา
เห็ดทาง เอาตั้งให้เพิ่นนั่งลิ
โอเค
นั่ง
มัน
ได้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 
ขับบ่ได้เลยเนาะ
อ่าพับได้อยู่บ่
ฮะ
มันพับได้บ่
บ่ได้ได
บ่ได้
ถ้ารุ่นนั่นแหละพับได้รุ่นนี้พับบ่ได้
อืม
มีแต่หาเอากดอันนี้ออกได้บ่
เหมือนกัน
ได้บ่
เดี๋ยวปลดได้
กดได้
ปลดได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวปลดได้ โดยโดย
กดได้อันนี้ก็กดได้ไปแล้วก็หันเข้า
เดี๋ยวสิปลดใส่ถุงใส่หยังฮะ
แม่น
อืม
กดตัวนี้กับตัวนี้เลยได้เนาะสองอย่างนี้เนาะ
โดย
อืม
อยู่บ้านโคกเลยเนาะ
ได้
เป็นอย่างเอื้อยเราเห็นมาเนาะ
เรายันบนเราไม่ได้ไป
<laughs>
ใครเรียกเอื้อยหยังเอื้อยวุ้น
ออกแม่ เดชบุญ
อืมได้ได้
เพิ่นหมักเอารถถีบซอย
อืม
เพิ่นมามาเอาซอย
ขั้นเท่าไรก็
เป็นสองพันห้า
พันห้าเนาะ อืม พันห้าร้อยบาทไปหน่อยเนาะ อะไร พันห้าร้อยบาท
เอาบอยู่เอาไปเป็นน้ำพันสี่ก็ได้
พันห้า
พันสี่แม่ค้าใจดี
เอาไปก็ไปเฮ็ดบุญ
<laughs>
ล้างไปเฮ็ดบุญนำกัน
อ่านั่นเนี่ยก็ซื้อไว้ให้น้องผู้ละอยู่เซโปนผู้ละ เออเพิ่นกำลังเพิ่นให้แต่แม่อุ้มตลอด
อันลุงลุงลุงมาบุญนั่นเสือเราออกมาหาพวกเราหลอกได้บ่จัน
<laughs> เสือเสือเบาจันเสือลุงจันเนาะ
เออลุงจันเจ้าค่ะ
เลย
เราจักสื่อเราจื่อเบิดเท่าเราบ่จื่อสื่อเลยแหละจื่อเบิดเลยแหละ
<laughs>
เอาคุณเรียกก็เบิ่งคลิปเลยนะจ๊ะ
เอาเราเบิ่งคลิปตลอดได้เบิดเราเบิ่งคู่มือ
อืม
ตายมีคลิปก็บัดโคกหมดบ้าน
แมนแมนร้ายพี่น้อง
เออบะเขาเฮ็ดเบิดบ้าน
อ่า
สนับสนุนกัน
แมน
กดไลค์กดแชร์
เผยแพร่
โดย
โดย
<laughs> เมียกับทายลูกอยู่เพื่อน <laughs> อยู่ไงอยู่นะ อืม อืมจะได้แต่พับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเก็บพับได้
ได้อยู่เนาะ
สบายเนี่ยอ้าตัวขอไปขึ้นเซโปนเรื่องเรื่องกันเนาะหลังเอาขึ้นหลังคาก็ได้เนาะ หลังคารถโดยสารเนาะ
แม่เพิ่นก็สิขึ้นไว้นั่นแหละเนาะ
นะได้อยู่ดอกมันบ่หนักปานใดเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดยเดี๋ยวให้สิปลดอีกเลยกัน
โอ้เบาๆนึง
โดย
ได้อยู่ได้อยู่บ่หนักบ่หนัก
ใส่ถุงใหญ่ๆใส่หลังคาเลย
อืม
กดได้บ่คุกคนน่ะเอาหักลงได้บ่
เออปลดได้อยู่
ปลดได้กรุ๊ปปลดได้ ราคาโตโย่น่ะปลดได้
โดย
อืม
เพิ่นทำความสะอาดก่อน
นะ
ขายเครื่องบริษัทแม่แม่นบ่ขายเครื่องบริษัทแม่นบอก
แม่น แต่ก่อนเป็นเซลแมน
อ๋อเฮาก็เราจะคุ้นๆอยู่อยู่แม่นบ่แม่นบ่แม่
แม่นแม่นนำมาขายเครื่องให้เจ้าอยู่
เออเดี๋ยวเราไปขายเครื่อง
<laughs> แม่นเอาเมียล่ะเป็นยูทูบเบอร์ เมียพาเฮ็ด
ลุงพาเฮ็ด
<laughs> ลุงพาเฮ็ด <laughs> ไปสายบุญนำลุงซอยเหลือทุกอย่าง
แม่บอกมีอันเหยียบตีนนี่
แม่ไม่อย่าปั่นไปได้
บ่อันอันอันค่ะ
เออตัวนี้บ่
แม่
เออ
คักคักเนาะ
เอาขึ้นเอาลง
คักคักคัก
คักอยู่ได้แบบตีนใหญ่แบบที่บ่บ่นั่นบ่ค่าเฮาอยู่นำเอ่อน้ำขี้ดินน้ำหยา
น้องซาร่ายิ้มไปเปื่อยแล้วบัดนี้ แม่ อ่า เอาแต่แรกก็ฝาก
ให้น้องวินเนอร์เห็นได้ดีได้จะซื้อเจ้าเมื่อเลย การเอาเมื่อเฮือนน่ะแม่นเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะวินเนอร์ บ่ได้ซื้อมาให้ลูกคันหนึ่งเนาะ
เพิ่นสิอยากได้แบบนี้พี่น้องเลยเนาะ
บ่ซื้อมาให้ลูกคันหนึ่งเนาะ
ฮะ เอ๊ะมาได้จังซื้อ
เดี๋ยวมื้อหน้ามา
มื้อหน้าจังมาเอาอีก
มื้อหน้าจะมาซื้อซอยอีกเด้อสิซื้อให้ลูกบัดนี้
ถ้าเพิ่นเห็นนี่อยากได้ได้นี่
โดยเขาก็จื้อๆเจ้าเขาว่าแม่นบ่
มักมักรถ
เดี๋ยวให้ดูแต่สิพยายามลุดๆให้กัน
แม่นบ่ว่าแม่นบ่แม่นว่าขายเครื่องอันบริษัทว่ะ
เออ แม่นมาขายเครื่องเรื่อยๆบ่ได้ขายออกมาแต่บริษัทก็ประมาณ สองปีแล้วบ่ปีปลายเนาะ
ปีปลาย
ปีปลายประมาณนี้ ถึงเฮ็ด
เขาบ่เห็นเขามาในบริษัทเขาจะมาเดี๋ยวเขาเห็นเขาจะมา
อืม <laughs>
แม่เขาก็ไปมันบ่ได้บ่แล้วว่าเขาหย่าบ่
อืมยังอยู่เนาะแต่ว่ามันไปเขตอื่นแถวคำม่วน <laughs> โดยโดยโดยได้ได้
ใช่ไหมครับ
จะเป็นบ่มันเป็นไฟห่างของเพิ่นบ่เป็นได้
อันนี้มันบ่แม่นบ่บ่แม่นบ่อื่น
เป็นอยู่
แม่น
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่
ไปไปทางหลังเขามันจะบ่เกะกะแม่น
ว่าเฮาบ่ผูกพา สบาย
อ่า แต่พกพาสบายเพราะว่าบ่ได้เอารถใหญ่ขึ้นแบบนี้เนาะรถรถลุงไปอยู่เวียง
ถ้ารถไปน้ำลุงใครอยู่เนาะเฮาขึ้นรถเลย
อ่าลุงเฮิมก็ว่าจะขึ้น วันศุกร์พุ่นน่ะเนาะแต่ว่าวันก็นี่ก็วันพุธ หัดศุกร์อีกสองมื้อ
โดย
มันก็ได้ถ่ายรถนะมื้อนั้นมื้อนี้แล้วมันขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปตามหลังเนาะ
ไปก่อน
อ่า
ลงมาจังว่าน้ำลัง
โดย
ออกไปส่งเพิ่นเลยบ่บัดนี้ หรือว่าเมื่อซะก่อน
เมื่อก่อนเมื่อ เห็นแล้วสิเอาขึ้นรถโดยสารเลย
เอาเมื่อบ่ได้เอาเมื่อลูกชายเห็นอยากได้อีก
เอาขึ้น
โอ้แม่นเลยเมื่อเห็นก็อยากได้รถแล้วเด็กน้อยแม่นกับเครื่องนี่
มื้อหน้ามาเมื่อไหร่ลูกให้
มักแฮงมักรถ
เออมื้อหน้ามันจะมาเอาเขาสิไล่รถให้อีก
โดยโดยได้
ลิ้นจะรู้จักอันเพิ่น
เอาเอามาให้ลูกก็
รถผู้ชาย
บางเดี๋ยวเขาขออนุญาตถ่ายรูปเพิ่นก่อน นี่ เอาเฮ้ยถ่าย เห็นบ่ได้บ่
ได้
บ่ให้ถึงเรื่องมากมาก
เออเจ็บเจ๊เจ็บ
โอเค งามบ่พี่น้องคือบ่
งามงาม
สำหรับน้องซาร่าก็จะได้อยู่พี่น้องเลยเนาะน้อยๆอ่าเวลา
โอ้ยพอดีเลยสำ
แม่เพิ่นบ่อยู่ก็ปั่นเอาก็ได้
ได้ขี่ฮอดประมาณสี่ห้าปีก็ได้เนาะ
แม่นแม่นเอาออกมันก็ขี่เองได้บัดนี้ขี่เองได้แม่น
แม่น เนาะ โอเค
เชือกฟางมาหน่อยหนึ่ง
หิวเลยบาด
เช็ดละเอียดแป๊บเดียว
อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้คักแน่เลยพี่น้องเลยเนาะ หามื้อหน้ามาได้มาซื้อนำเพิ่นเด้อ <laughs> เพิ่นเซ็ตถูให้คักแน่พี่น้องเลย ไม่เอี่ยมเลยบาดนี้
ถุงยางครับ
เนาะ อืม โอเค
อีคิดว่าย่านบ่มีเนาะ
นะ จะได้แบบนี้แหละ
เห็นเพิ่นโชว์ได้เห็นแต่แบบรถน้อยพี่น้อง
อืม อืม โอเค นั่นแหละพี่น้องนะ
แบบนี้ก็ดีอยู่เนาะกันเฮาล่มทั้งหน้าเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นออกมาเลย
มันเป็นสามล้อเด้ เอามันนี่ก็มาเลาะซื้อเนาะคลิปนี้ก็มาเลาะซื้อ รถให้กับน้องซาร่า ลูกของน้องแช่เนาะแม่ เพียงเดียวพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากติดตามรับชมกันเนาะเพิ่นสิดีใจส่ำใดแล้วก็ฝากติดตามทางอาวุธสารวัตรเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าฝากเป็นแรงแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปก่อนอาวุธก็เป็นบ่แม่นว่าจะเป็นพอซื้ออะไรพี่น้องบ่แม่นสิจับเนื้อหาเนื้อคู่บ่แม่นเนาะอาวุธแกอยากถ่ายภาพให้พี่น้องนะครับไปชมสื่อเนาะ มาบัดนี้ลุงพุ่งพัง ลุงพุ่งนั่งบัดนี้เนาะเอาลงมาไว้ก่อน อ่า เป็นรถน้องสละโอ้ขอสิ ฮะก็ว่าขอสิบ่ได้ถือหยังเลยบัดนี้ ทั้งพอบนทงเพิ่นก็บอกอยู่พี่น้องเนาะถ้าว่ามัน ยากก็บ่ต้องเอาไปก็ได้เนาะไว้เที่ยวหน้านะแต่บุญก็มันก็ได้อยู่บาดนี้เนาะ
พอได้มีแนวฝากในตอนเพิ่นเนาะ
แม่นพอได้มีในตอนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
คักเลยพี่น้องเลยเนาะ
อืม
คักคักเพิ่นได้ขี่ได้ฮอดสี่ห้าปี
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะเพิ่นลดให้หนึ่งพันสี่ร้อย
เลย สี่ร้อย
เนาะ ก็ตกอยู่ประมาณเก้าแสน
เจ้า
ซาว
ตอนเช้า
เก้าแสนซาวเป็นจ่ายเป็นเงินกีบไปเนาะ อ่า
<laughs>
เอาตอนนี้ก็มาอยู่หน้าตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเลย
อยู่หน้าตลาดเซโนเนาะถามทาง อ่าซูเฟอร์ รถโดยสารว่าอีกจักหน่อยเนาะรถมา ให้นั่งท่าอยู่นี่ก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวบุญสิ ถ่ายทำบรรยากาศเนาะการเดินทางกับพี่น้องนะไปชม พี่น้องเลยเนาะว่า เซโนเซโปนนี่ ใช้เวลาจักชั่วโมงเนาะนั่งรถสายทาง แล้วก็ เงิน ค่ารถเท่าใดขนาดเนาะ ก็บุญอยากเออเลอได้พี่น้องจะเป็นหยังขอยกินยาหลายเนาะ
อ่า
กินยาหลายแล้วเออเลอแล้วก็ คำบอกคำจาเฮามัน บ่ไหลอะนะพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าทางบุญลงคลิป อ่าพ่อแม่พี่น้องก็คิดว่าบุญจะจับคู่ให้น้องแต๋วเนาะบุญบ่เคยคิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพียงแต่ว่า อ่าบุญอยากถ่ายทำให้พี่น้องนะครับได้ชมเนาะบรรยากาศการเดินทางของบุญนอนตอนอยู่นะแต่ว่าทางบาเพิ่นก็เลยมาถามมาบุญ ว่าโอ้ติดตามคลิปน้องแต๋วอยู่สนใจน้องแต๋วว่าซั่นเนาะ อ่าเพิ่นก็ มักฮักชอบหั้นแหละเนาะแต่ว่าสิให้เป็นเนื้อคู่คือน้องแต๋วคือสิบ่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่ละก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆที่ว่านำคลิปเพราะว่าช่วงนี้เนาะน้องแต๋วก็เป็นคน ที่ฮักที่แพงของ FC หลายผู้หลายคนเนาะ อ่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเนาะที่ว่าทางพ่อพี่น้องมัก หรือว่าชื่นชอบ ทาง น้องแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็เราเบิ่งรอชมอีกกันเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
สิบเอ็ดโมงเลยเนาะอีกจักหน่อย
จักโมงล่ะ สิบเอ็ดแล้วบ่ อืม เพิ่นว่าสิบเอ็ด สิบสองโมงเนาะรถมาเนาะ
จักหน่อยพุ่นน่ะ
อืม
จักหน่อย
โอเค ซื้อน้ำกินทุกคน ซื้อน้ำกิน ไปโอเคสำหรับพี่น้องเลยเนาะถ้าบุญกันสิได้ ขออนุญาตพี่น้องเนาะจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนกันได้กะ ขอบคุณขอบคุณของพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ให้กับบุญสาละวันตลอดมาเนาะแล้วก็ฮักแพงตลอดมาพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ซื้อรถเนาะไปให้ทาง น้อง แช่ลูกสาวน้องแช่พี่น้องเนาะแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะผู้ สิดีใจส่ำใดเดี๋ยวติดตามชมกันขอบคุณทักหาน้องเพิ่นอยู่พี่น้องว่าฝนตกอยู่ซั่นเนาะโอ้ทางเซโปนก็ได้แต่ว่าตกบ่แรงว่าซั่นพี่น้องเนาะ เอาจากนั้นก็รอติดตามรับชมนำกันเนาะคลิปนี้ลาก่อน ขอบคุณทางพ่อบุญทงเด้อเนาะที่ให้ทางบุญมาเป็นสะพานบุญให้ลูกซื้อรถเรียบร้อยแล้วเนาะรอ ต่อโยกเนาะบ่โยกก็ได้ปั่นเองก็ได้เนาะ สลาปั่นเองก็ได้นะเอาลาก่อนคลิปนี้สบายดีบ่สุขสุขคนเด้อ
บ่บ่ไอ้จอม ผู้เขามาขายเฮ็ดมาน้ำเจ้าบ่